เชิญฟังท่านทั้งหลาย จำแนกทางออกเจ็ดสาย สายที่หนึ่งไปนรกเพราะเป็นคนมีโทสะ ส่วนที่สองทางที่สอง
เป็ดอาสูร
ขึ้นไหมขึ้นไหม เชิญฟังท่านทั้งหลาย จำแนกทางออกเจ็ดสาย สายที่หนึ่งไปนรกเพราะเป็นคนมีโทสะ ทางที่สองเปรตอาสูรเพราะเป็นคนมีโลภะ ทางที่สามเดรัจฉานเพราะเป็นคนมีโมหะ ทางที่สี่เป็นมนุษย์รักษาศีลกุศลกรรม ทางที่หาไปสวรรค์เพราะระลึกมหากุศล ทางที่หกพระมโลโอ้ยบ่แม่นแม่นพระสีทองตัวนี้บ่แม่นบ่ว่าหัน อันนี้สูง ทำไมทำหนองมันโอ้ยเอามา ลงลง ทำหนองตัวนี้จะเอาอันนี้สูงเนาะลืม
ไอ้ทำนองของอันนั้นเขาเขา ทำนองไอ้ทำนองไอ้กฐินน่ะนะ
ในสมัยพุทธกาล อานิสงส์การกฐิน ทรงบัญญัติเพื่อสาวกระบุไว้ห้าประการ ข้อที่หนึ่งเข้าบ้านใดไม่ต้องกล่าวลาภิกษุ ข้อที่สองเอาพระไตรไปไม่ครบสำหรับได้ ข้อที่สามฉันอาหารรวมเป็นกองคณะโพ ข้อที่สี่สามารถเก็บไตรจีวรตามใจตน ข้อที่ห้ารักษาการย่อมเกิดขึ้นแก่รูปนั้น ตอนนี้อีกอานิสงส์ของผู้ทอดกฐินทาน ท่านแบ่งไว้สิบประการเจ้าศรัทธาจงจำไว้ ข้อที่หนึ่งสืบสานไว้ถวายกำลัง ถวาย
ถวาย
กำลังแก่พระสงฆ์ ข้อที่สองบำรุงท่านข้อที่หนึ่งไหม ข้อที่หนึ่งบ่แม่น ข้อที่หนึ่งทราบสัตว์ไว้ถวายกำลังแก่พระสงฆ์ มันถึกแล้ว
สืบบ่แม่นสาบ
ฮะ
สืบบ่แม่นสาบ
อิหยัง
สืบบ่แม่นสาบ
ว่าหันว่างไหนสัตว์
แต่ว่าสาบ สาบสานสานมาจะว่า ข้อที่หนึ่ง ข้อ
ในสมัยพุทธกาลอานิสงส์การกฐิน ทรงบัญญัติเพื่อสาวกระบุไว้ห้าประการ ข้อที่หนึ่งเข้าบ้านใดไม่ต้องกล่าวลาภิกษุ ข้อที่สองเอาผ้าไตร ไปไม่ครบสำหรับได้ ข้อที่สามฉันอาหารรวมเป็นกองคานาบท ข้อที่สี่สามารถเก็บไตรจีวรตามใจตน ข้อที่ห้าลาสการย่อมเกิดขึ้นแก่รูปนั้น ตอนนี้อีกอานิสงส์ของผู้ทอดกฐินทาน ท่านแบ่งไว้สิบประการเจ้าศรัทธาจงจำไว้ ข้อที่หนึ่งสืบสานไว้ถวายกำลังแก่พระสงฆ์ ข้อที่สองบำรุงทานพระบรมบัญญัติไว้ ข้อที่สามมันสืบสานประเพณีบ่ให้สูญ ข้อที่สี่ครบเครื่องบูชาพุทธโอวาทคำสั่งสอน ข้อที่ห้า บำเพ็ญบุญจะตั้งทุนมหาทาน ข้อที่หกเน้นปตานุโมทนาทานไม ข้อที่เจ็ ดให้ทรัพย์สินผิดชีวิตเน้นธรรมา ข้อที่แปดสามัคคีในหมู่พุทธบริษัท ข้อที่เก้าสั่งสมทุนบุญกุศลภายภาคหน้า ข้อที่สิบสั่งทางสวรรค์พระนิพพานให้แก่ตน อานิสงส์มีมากล้นชาวพุทธได้สืบทอดมา เป็นยอดบุญและกุศลบันดาลดล ให้สุขใจ ทางฟังเทศสิบสามกันครบหนึ่งพันพระคาถา โดยกำหนดในวันเดียวมีให้ขาดตกบกพร่อง มือหนึ่งก็ ชายพระเหลืองได้บวชลูกและบวชหลาน ข้าขอรวมโมทนาบุญกุศลนี้ด้วยเถิด ข้าขอรวมโมทนาบุญกุศลนี้ด้วยเถิด
อ่ะ ที่ใหญ่ลองบ่